ข้อสอบหัวข้อนี้นะครับเป็นหัวข้อการแปลความหมายของกลุ่มคำอันนี้จะเป็นกลุ่มคำละ ไม่ใช่เอาแค่คำคำเดียวแต่ก็ยังมีบริบทให้อยู่นะฮะก็ยังมีบริบทให้อยู่นะฮะ ให้คำขีดเส้นใต้คำมาเป็นกลุ่มเลยเนี่ยอย่างเช่นคำว่าเครื่องหมายการค้า การพยากรณ์อากาศอย่างเงี้ยมันเป็นกลุ่มคำละใช่ป่ะนะฮะโภชนะบำบัดอย่างเงี้ยฮะเป็นต้นนะฮะอ่านบริบทแล้วดูความหมายครับไม่ยากนะฮะดูไปพร้อมๆผมเลยนะอ่านบริบทแล้วดูความหมายนะครับข้อ1ฮะ น้ำปลายี่ห้อหนึ่งมีรูปตาชั่งเป็นเครื่องหมายการค้าครับ คำว่าเครื่องหมายการค้าหมายถึงอะไร หมายถึงสิ่งซึ่งแสดงเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตน เพื่อประโยชน์ทางการค้านะฮะตอบงองูไงฮะ นะฮะ อย่างนี้เป็นต้น ข้อ2นะฮะข้อ2เครื่องหมายการค้าเนี่ย ย้อนมานิดนึงเครื่องหมายการค้าในภาษาอังกฤษเราเรียกติดปากว่าแบรนด์แบรนด์ ไม่ใช่แบรนด์ซุปไก่สกัดนะแบรนด์คือยี่ห้อนะฮะคือเครื่องหมายการค้าเนี่ยนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ที่ เฉพาะตัวเองเพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ทางการค้านะฮะถ้าเราเห็นเครื่องหมายแบบอย่างเงี้ยเครื่องหมายถูกอย่างเงี้ย เรารู้ทันทีเลยว่ามันเป็นแบรนด์อะไรไนกี้อย่างเงี้ยใช่ไหม นะฮะหรือว่าเห็นรูปช้าง2ตัวหันหน้าเข้าหากันแล้วตรงกลางมีน้ำพุอย่างเงี้ยก็รู้เลยว่าเป็นเบียร์ยี่ห้อหนึ่งของไทยอย่างเงี้ยนะฮะ แบบเนี้ยคือให้คนจดจำได้ทำเป็นเครื่องหมายออกมาซะเพื่อให้คนจดจำได้นะฮะเรียกว่าเครื่องหมายการค้าโอเคนะ ข้อ2ฮะต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาการพยากรณ์อากาศหมายถึงอะไรฮะพยากรณ์เกิดขึ้นหรือยัง ยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นการพยากรณ์หมายถึงการคาดหมายสภาวะอากาศนี่ไงนะฮะ ข้อ3ฮะหลักโภชนะบำบัดของอาหารจีนเป็นสิ่งที่ควรให้ความสนใจคำว่าโภชนะบำบัดหมายถึงอะไรฮะ โภชนะบำบัดหมายถึงการใช้อาหารช่วยในการรักษาโรคไงนะฮะโภชนะบำบัดนะฮะมันมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นแหละที่เหมาะสมที่จะเลือกอ่ะ ถ้าลองดูดิขอไข่ดัดแปลงอาหารมันไม่ใช่อ่ะคอควายการจัดอาหารให้กับบุคคลในภาวะและวัยต่างๆมันก็ไม่ใช่โภชนะบำบัดใช่ไหมบำบัดนี่มันต้องหมายถึงการป่วยแล้วอ่ะฟังดูก็รู้อ่ะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ตอบกอไก่นะฮะต่อครับข้อ4ฮะ ข้อ4ถ้ารายได้ประชาชาติอยู่ในระดับต่ำอาจกล่าวได้ว่าเศรษฐกิจล้าหลังคำว่ารายได้ประชาชาติหมายถึงอะไร รายได้ประชาชาติหมายถึงอะไรฮะ รายได้อะไรฮะ รายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรต่อปีนะฮะเรียกว่ารายได้ประชาชาติตอบคอควาย ข้อ 5 การกระทำเช่นนั้นเป็นการ สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุคำว่าโดยใช่เหตุหมายถึงอะไรฮะ โดยใช่เหตุหมายถึงว่าโดย ไม่อะไร ไม่สนใจไม่ใช่ ไม่มีความรู้ไม่ใช่เป็นการกระทำโดยใช่เหตุอะหมายถึงทำโดยไม่มีเหตุผล ใช่เหตุ ข้อ 6 ปีนี้เก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคำว่าเก็บได้เต็มเม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยหมายถึงไม่ขาดตกบกพร่องไง นะฮะอันนี้ท่านรู้นะฮะผมก็รู้ท่านก็รู้นะฮะข้อ 7 ผู้เขียนขอสงวนลิขสิทธิ์บทความนี้คำว่าสงวนลิขสิทธิ์หมายถึงคุ้มครองสิทธิ์ตามกฎหมาย ใช่ไหมข้อ 8 คนไทยมีมาตรฐานการครองชีพสูงกว่าแต่ก่อนมาตรฐานการครองชีพหมายถึงอะไรฮะ มาตรฐานการครองชีพหมายถึง การครองชีพมันมีทั้ง รายได้และรายจ่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกณฑ์กำหนดรายได้และรายจ่ายในการ ดำรงชีวิตนะฮะมาตรฐานเป็นเกณฑ์ไงนะฮะ การครองชีพหมายถึงทั้งรายได้และรายจ่ายเพราะฉะนั้นก็คือเกณฑ์กำหนดรายได้และรายจ่ายนะฮะต่อข้อ 9 ครับข้อ 9 เมื่อประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้ ราชกิจจานุเบกษานะฮะหมายถึงหนังสืออะไรฮะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาราชกิจจานุเบกษาหมายถึงหนังสือแจ้งข่าวของราชการนะจำไว้นะฮะข้อ 10 ครับในทางเศรษฐกิจ การเจริญเติบโตของประเทศในระดับมหภาคระดับมหภาคคือระดับอะไรฮะระดับอะไรระดับใหญ่เลยระดับกว้างขวางฮะ นะฮะโอเคนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการแปลความหมายของกลุ่มคำซึ่งก็ไม่ยากนะฮะไม่ยากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอข้อสอบลักษณะแบบนี้เนี่ยท่านควรทำให้ได้ดีที่สุดนะฮะนั่นหมายถึงว่าผมคาดหวังว่าท่านน่าจะได้เต็มนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านต้องกลับไปทบทวนด้วยนะฮะทบทวนในเอกสารที่ท่านได้ไปนะครับแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับในหัวข้อการแปลความหมายของกลุ่มคำครับ